อืม สวัสดีครับ
ครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับผม
คุณลุงปทุมครับ
ลุงปทุม
ดอกกระถิน
ดอกกฐิน
ครับ
ตอนนี้คุณลุงอยู่ที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้
ไอ้โป้งคอม
โป่งคอม
โป้งคอม
ตำบล
ด่านช้าง
ด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะอะไรอยู่ครับ
ครับ เลี้ยงแพะ
เลี้ยงแพะ
ครับ
แพะเป็นแพะอะไรครับผม
วันบอครับ
อ๋อ แล้ว ตอนนี้เรา มีพ่อแม่พันธุ์กี่ตัวครับคุณลุง
โอ้แม่พันธุ์ก็20 กว่าตัว
20 กว่าตัว
ตอนนี้นะแม่พันธุ์20
อ๋อ
กว่าตัวพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
ครับ พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
ครับ
พ่อพันธุ์หนึ่งตัวต่อตัวมีกี่ตัวนะครับ
โอ้โหมันทับได้ บางคู่เขาก็มี50-60 ตัวพ่อพันธุ์ตัวเดียว
อืม ครับ แล้วมันเลี้ยงยากไหมครับแพะที่คุณลุงเลี้ยงเนี่ย
ยาก ยาก
ยาก
แพะนี่โรคเยอะ
โรคเยอะ
ครับ
เป็นอะไรมั่งครับถ้าเป็นโรคเยอะ
จดท้องเสีย
ครับ
ท้องอืด
ครับ
ไข้
ครับ อืมมีไข้ด้วย
มี
แล้วคุณลุงเลี้ยงนี่เอาอะไรให้มันกินครับ
กระถิน
กระถิน
กระถินแล้วก็ปล่อยให้กินหญ้า
ที่ผมเห็นเขาไปตัดตามข้างทางข้างถนนนั่นเลยนะ
ครับครับ
โอ้แล้วกินหญ้าด้วย
กินหญ้าก็ปล่อยให้มันกินหญ้าเนี่ย
หญ้านี่เป็นหญ้าอะไรครับ
หญ้าธรรมดาเราเนี่ยธรรมชาติมันเป็น
แถวบ้านเราหญ้าธรรมชาติแถวบ้านเราทั่วไปเนี่ยนะ
ครับครับ
กินได้หมดเลย
ได้กินได้หมด
ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นไอ้หญ้าเนเปียไม่จำเป็นอะไรละ
นั่นแหละมันก็กินหมดแหละ
เหรอ
มันกินหมดทุกหญ้าแหละ
เขากินง่ายนะ
ครับใบไม้ใบไม้มันกินหมดแหละ
อืม แล้วโรงเรือนเนี่ยสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเลี้ยงแพะมาก่อนนะอันดับแรกเราจะต้องยังไงบ้าง
ยกเขาขึ้นสูง
แล้วทำไมเราต้องยกคอกขึ้นสูงอ่ะ
มันยังไงล่ะไอ้ต้องมันอยู่กับพื้นมันก็อยู่ได้นี่ว่า แต่มันเนี่ยมันไม่โปร่งมันไม่สะอาด
อืมครับ อืมไม่โปร่งไม่สะอาด
ถ้า เราก็ทำความสะอาดใต้ทุ่นไม่ได้ขี้แพะบางทีมันก็มานอนทับเยี่ยวทับ
อ๋อ
นอนทับเยี่ยวทับขี้มัน
อืม
ก็เหม็น
เหม็น
แล้วแพะมันเนี่ยบอกขี้มันก็จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเป็นแก๊ส
เป็นแก๊ส
เป็นเชื้อรา
ทำให้มันป่วยง่าย
ใช่ทำให้แพะมัน
อ้าวผมเห็นว่าคุณป้าเขาบอกว่าคุณลุงเป็นเครือข่ายอะไรนะ
ป่วย โอ้ผมไปอบรมมา
อบรมอะไรครับ
ไปอบรมด้านเรื่องแพะนี่แหละ
เอาลุงไปรับความรู้อบรมด้านเรื่องแพะมาแล้ว
ครับครับผมก็ได้ใบมา
ใครออกให้
ใบที่ไปอบรม แล้วก็ประตูสัตว์ที่เข้ามาอบรม
อ๋อปศุสัตว์เขามาอบรม
ครับ
โอ้คุณลุงเลี้ยงแพะมานานหรือยัง
ต้อง52
แต่52
ครับพอก็52
ตอนนี้ตั้งแต่พศ2552
ครับ
นั่นณปัจจุบันนี่ได้ละ2565
ครับ
โอ้โหก็หลายปีอยู่เนี่ย
ครับเลี้ยง
สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้วครับ
แล้วรายได้เราเป็นยังไงบ้างเราขายอะไร
ก็ ขายไปกินไป
เหรอ เขามาซื้อยังไง
เข้ามาซื้อเป็นกิโลถ้าแพะลงก็โลละ100 กว่าบาทตัวผู้
อืม
ถ้าเป็นแม่แพะเรามันก็แพงน้อยแม่ง4,000 5,000อะไร
เขาซื้อเป็นกิโลเป็นแม่ด้วย
ครับ
แบบว่าคนเขาอยากเอาไปเลี้ยงต่ออย่างเงี้ยนะ
แล้วเลี้ยงต่อให้ชาวบ้านนั้นเราก็ได้แพงหน่อย
แป๊บนึงนะคุณลุง ตอน กลางวันเนี่ยเราปล่อยยังไงปล่อยให้มันกินรอบคอกทั่วไป
ครับปล่อยธรรมชาติไป
แล้วกลางคืนอ่ะ
กลางคืนก็เอาเข้าคอก
อ๋อลุงเวลามันออกลูกเนี่ย มันออกครั้งหนึ่งกี่ตัว
บางตัวมันก็ตัวเดียวบางตัวมันก็4 ตัว3 ตัว2 ตัว
มีแฝดสี่ด้วยเหรอ
ใช่มีครับ
โอ้โหถ้าได้แฝดสี่ก็วะเลยจริงนะ
ไม่ว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
เราต้องไปซื้อนมมาให้มันกิน เติมนมมัน
มาเสริมอีก
ครับ
อ๋อแล้วเขามีคนอื่นเขาเอามาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์อะไรของเราไหม
มีเขาก็มาเอาไว้เลย
อืม ของเรานี่ เป็นแพะเลือดร้อย
บ่อเลือดลอย
บ่อเลือดร้อย
ครับ
อ๋อ แล้วตอนที่กินนมอยู่นะ
กินนม ครับตัวผู้ตัวเมียตัว
อันนั้นคือแฝ
แฝดซ่อง
ดสอง
นั่นแพะเจ้าแพะซ่อง
ผมก็ได้ยินแต่เขาว่าแพะเนี่ยมันให้ ลูกแฝด
ครับ
อืม
มีแควตึงสี่อ่ะ
เอาแล้วคิดยังไงที่แรกถึงได้มาเลี้ยงแพะนะครับ
ก็อยู่ก็เลี้ยง สายมาลักก็เลี้ยงเรื่อย
ทำรัก
ครับ
เลี้ยง
ก็เลี้ยงงัว
เอามาก่อนเลี้ยงงัว
ครับ
เนี่ยเราตอนนี้งัวยังเลี้ยงอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลี้ยงค่ายหมดเลย
เราก็มาเลี้ยงแพะแทน
มาเลี้ยงแพะ
มันง่ายกว่าอย่างนี้ป่ะ
ครับครับ
ปีหนึ่งเราจับขายกี่รอบ
มัน พูดง่ายๆอ่ะซ้ำไอ้ต้องปีอะซ้ำคอก พูดง่ายๆนะ
2 ปี3คอก
ครับตีก็ต้องปีซ้ำคอก
ครับ
เดี๋ยวมันก็ทองมันก็ ทองไว ตีก็ซ้ำไอ้ต้องปีซ้ำคอก ไปที่คอกมันไม่ได้แล้ว
คุณลุง เราเลี้ยงไปตั้งแต่มันกินนมยันโตเนี่ยมันออกมาเนี่ยเราใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือนถึงจะ
ถ้าเป็นตัวผู้ก็ 4 เดือน
ออกลูก 4 เดือน
ถ้าไม่มีเงินใช้ก็ต้องเดือนก็ว่า
ขายได้แล้ว
ก็ค่ายได้แล้ว ไม่มีตังค์
เออ
10 โลสักที
ขายก็ขาย
เหรอ
10 กว่าโลก็ขายเนี่ย
คือ10 โลเราก็ขายแล้ว
ก็ได้พันก็ว่า
เหรอ
ได้ข้าวเป็นท่อนแล้ว
เวลาเขามาจับเขาก็รถมาจับเลย
ครับโตเลย
โทรบอกเลย
ครับมี
พร้อมอยู่แล้ว
พ่อค้ามาเอาเลย
มาประจำ
ไม่ใช่แบบผมเห็นบางคนบอกเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหนอย่างเงี้ยเราประสบ
โอ้
เยอะแยะ
ปัญหาไหม
ไม่ต้องกลัวเลยครับห้องนี้มีพ่อค้าหมดเนี่ยคอกนี้คอกหนึ่งพ่อค้าจะมาเอา
เหรอ
โตกิ้งเดียว
ถึงเวลากิ้งเดียวเขามาเอาเลย
ประจำ ครับ
ไม่มีเหมือนคนอื่นเขาบอกโอ้เลี้ยงแล้วจะไปขายตรงไหนยังไง
ไม่ใช่
ไม่มีแล้ว
ไม่มี ขายได้ตรงนี้
แพะนี่มันจะค่ายดีก็ห้องอื่นอีกนะ
เหรอ
ไม่มีตัวจะค่ายทุกวันเนี้ยโตไม่ทัน
วันเนี้ยนะ โตไม่ทันขายเลย
โตไม่ทัน
ไม่ใช่ตัวค่าย
มันค่ายดีก็พวกขนมเนี่ย
ก็นั่นอย่างออกเล็กๆมันนะนั่นตัวพุ่งมัน
แล้ว แถวสุพรรณเราเนี่ยเขาเลี้ยงกันเยอะไหม
เยอะเยอะมาก
พ่อค้าอย่างนี้เนี่ย
เยอะ
เยอะ
โตกิ้งเดียวเดียวมาแล้ว
ตอนนี้เยอะ
เขาเป็นเครือข่ายกันเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
เลี้ยงแล้วลุงรู้ไหมว่าเขาเอาไปไหนกัน ที่เขาซื้อเราไปเยอะๆเนี่ยเขาเป็น
เขาก็ซื้อตัวผู้เขาก็ซื้อเอาไปคุ้นที
ไปขุน
ไปคุ้นแล้วเขาก็มีพ่อค้าอีก
พ่อค้าขาย
มีพ่อค้ามาเอาไปแล้วเขาไปส่งนอก
ส่งนอก
ครับ
อ๋อส่งนอกอีกทีหนึ่ง ครับ ก็ เป็นความรู้ไปอีกแบบหนึ่ง
ที่แพะถูกเนี่ยช่วงไอ้
เขาอดถือศีลอด
ถือศีลอด
อ๋อ
ถือศีลอดเขาไม่กินเนื้อ
มันก็ ราคามันก็ถูกลงอีก
ครับราคามันก็ต่ำ
ส่วนมากเป็นพวกแขกเขาก็กิน
นี่อย่างมั้งอย่างมั้ง
นี่มันก็เริ่มขึ้นเรื่อยใช่ไหม
ตอนนี้นะ
ครับ
130แล้วเราก็ว่า
ตอนนี้ 130
กิโลละ 130
ครับ
เวลาจับช่างจับยากไหม
ไม่ยาก
เหรอ ก็
ต้องมีกิโลมาแขวน
เขามีความชำนาญของเขาเอง
ครับเราก็จับไปเขาก็ช่าง
เราชี้ให้เขาเลยตัวไหนใช่ตัวไหนที่เขาไล่จับ เราบางทีเราก็ช่วยเขามั้ง
เออเอาแล้วเบอร์โทรลุงเบอร์อะไรเนี่ยถ้าเกิดเขาดูทางช่องผมเขาอยากได้
ไม่ค่อยได้ใหญ่
แล้ว เรามีการทำวัคซีนทำยาอะไรไหม
มีครับ
ลุง
มี
เขาทำยังไงกันนะ
ก็ที่จะ ปีหนึ่งที่ทิ้งวัคซีน
ปีหนึ่งฉีดทีหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
แก้ปากเปื่อยเท้าเปื่อย
แก้ปากเปื่อยเท้าเปื่อย
ครับแต่ยาบำรุ
ปีละที
เบิกเอา
งนี้เราต้องซื้อมาฉีดตลอดเวลา
บำรุงแล้วก็ฉีดบำรุงด้วย
ครับ
แล้วอย่างยาวัคซีนที่ลุงพูดเมื่อกี้เราไปเอาที่ไหน
กรมปศุสัตว์ด้านทาง
เขามีให้
มีให้
เราไปขอเขาเลย
ครับซึ่งปีเดียวเขาจะโทรบอก
โอ้ดี ครับ แล้วอย่างลูกมันออกมาใหม่เนี่ยเราต้องดูแลอะไรมันเป็นพิเศษไหม
แล้วเราก็ไม่ได้ดูแลอะไรเราก็ปล่อยมัน
ดูอะไร
ปล่อยเลย คลอดก็ปล่อยมันคลอดออกมันเอง
เราทำเขา
ช่วยกันนิดหน่อย
เราทำ
ครับ
ช่วย
มันออกยากเราก็ล้วง
ดู หลวง
แพะนี่หนึ่งท้องอืดแล้วท้องอืดนี่ตายไวอ่ะ
ท้องอืดตายไว
ใช่
มันจะเกิดจากอะไรถ้าท้องอืด
ถ้าท้องอืดบางทีไปกินไอ้ตัวแมลงมั่งนอนอะไรขึ้นมาเนี่ย ท้องมันจะอืด
ท้องมันอืด เอ๊ะแล้วอย่างขี้แพะที่อยู่ในคอกเนี่ยเราไปทำอะไรต่อ
ไปใส่ทำปุ๋ยได้
ทำปุ๋ยได้
ครับใส่มึงไว้มันใส่อะไรได้สารพัด
มีคนมาซื้อมั้งไหม
มีบางทีเขาก็มาสร้างเอาไป เขาก็ซื้อเอาไป
เอาอย่าง เราให้อาหารมันกินเนี่ยให้วันหนึ่งกี่รอบหรือรอบเดียว
ก็จะให้เช้าให้เย็น
ให้เช้าเย็น
ครับ
เราก็ไปหาตัดต้นกระถินมาไว้
ครับตากระทินมาใส่ให้มันกิน
ตอนเช้านะ
ครับ
ตัดตามข้างทางเนี่ยนะ
ครับ
เอาเป็นอาหารฟรีธรรมชาติจริงนะ
เราก็ต้องดูด้วยว่าเขาฉีดยาตรงไหนบ้างนะ
เอาเหรอ <laughs> ไม่ใช่เราจะยิงนึกอยากจะไปตัดก็ไปตัดเลย
ต้องดู ไม่ใช่ ไปดูไลฟ์เขาโอ้โหที่งามไปตัดไปได้เขาฉีดยาไปก้อนเลยตอนเช้า
เรียบร้อย
ตายหมด
อ๋อเราก็ต้อง
พูดไม่ค่อยชัดเพราะควันมันหักหมดแล้ว
ตัดหักหมดแล้วไหนแล้วหักตรงไหนนะ
ว่าไหนเนี่ย
ข้างบนนั่นนะ
น้องจะไม่เดี๋ยวไปอายเขา
<laughs>
ลุงควันหักหมดแล้ว
เออ โอเค ฮัลโหล อันนี้เป็นคอก
ดูนะ คอก
เอ๊ะเราต้องมีไฟให้มันด้วยไหมเนี่ย
มีครับ
เปิดไฟให้ด้วย
ใช่ นี่ไฟกันยุง
มีไฟกันยุงด้วย
อันนี้ใช้ไฟไอ้นั่นพลังแสงอาทิตย์
ใช้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ประหยัด
ครับประหยัด
เอาแล้วนี่ทำไมไม่ลงไปกับเขาเนี่ย
มันอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วมันก็ขึ้นมา
ขึ้นมานอน
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะลุงเนี่ย
ตัวเมียครับ แม่พันธุ์ทั้งนั้น
แม่พันธุ์
เนี่ยเลือดลอย
เนี่ยเลือดร้อย
มันมีเลือดลอยกับเลือดตุ้ง
เอาแล้วหูเขาทำไมมันมีไอ้
อ้าวเจาะเลือดไงครับ
เจาะเลือด
เจาะเลือดติดกิบ กรมปศุสัตว์มาเจาะ
เจาะเลือด
ครับ
เจาะไปเพื่ออะไรลุงผม
เจาะไม่ ว่าแพะเราผ่านเงี้ยไม่มีเลือดแทง
ไม่มีเลือดแท้ง
ครับ
หมายถึงว่าเลือดเนี่ยเขาสามารถ
เท้า
มาผสมแล้วออกลูกได้
ครับได้
อ๋อต้องมีการพิสูจน์ทาง
ครับ
วิทยาศาสตร์ด้วย ลุงอันนั้นลูกมันอายุเท่าไหร่นะลุง
อันนี้ก็มัน เดือนนะ
งานเดือนหนึ่งนี่นะ
ครับ
แม่มันอ่ะ
แม่มันก็เลย8 เดือน8 เดือนครับก็ควบป่าแล้วประมาณ12 เดือน
ปีหนึ่งมันทับได้กี่ครั้ง
ปีหนึ่ง ต้องหน
ปีหนึ่งสองหน โอ้ก็ได้สองรอบไปสิ
เรากล้าลูกห้างถ้าลูกห้าง ต้องปีท่ามคอกอะเรากล้าได้อย่างนั้น
สองที่ทำข้อ
มันไม่แน่หรอกบางทีเนี่ย4 เดือน5 เดือน มันทอง5
อืม
เดือนมันออกแล้วอีกต้องเดือนก็จะไปได้ทับ
อืม
ตัวก็3 เดือน4 เดือนเงี้ย
เหรอ
มันมีทองหนักทองเบา
มีแล้วแต่ช่วงของมันก็เหมือนคนนะเนาะบางคนสมบูรณ์มากก็ให้ลูกดี
ใช่ ใช่ ทองเบา บางทีก็ออกลูกได้เดือนนึงเป็นราดแล้วทับแล้วมันก็ได้ไหวเขาอีกมา
อืม อืม ครับ
เราต้องล้นเวลาให้เข้าไปบ้าง
ลุงอันนั้นอะไรเนี่ยนะ
อะไรอ่ะ
ห้อยอยู่นะ
ไอ้เกลือแร่ครับ
เกลือแร่
ครับ
เราต้องมีห้อยไว้ตลอดอย่างนี้หรือเปล่า
ครับมีห้อยอย่างนี้ให้เขากินตลอด
อืม เกลือแร่เสริมเงี้ย
เกลือแร่ ครับ
แล้วน้ำนี่ก็ให้เขากินแบบ เนี่ยนะให้อ่างเงี้ยนะ
ก็ใส่อ่างมั่งใส่ทั่งมั่ง
หรอกินเหมือนงัวปะ
แล้วเหมือนกันแต่เราต้องเอาใส่ต้องมั่นทายนะ แพะเนี่ยต้องข้ามบานเราจะทายน้ำให้หมดอ่างให้หมด
ถ่ายออกให้หมด
ครับ ไม่เกิน3 วันทายออกทิ้งเลย
เหรอ
เพราะ
รักษาความสะอาดไปด้วย
ใช่แล้วก็ความสะอาดเพราะว่าแผลเนี่ยท้องเสียบ่อย
ไปเราไปดูต่อกันตรงนู้นอีกที นี่ขี้แพะ
ครับ กวาดมันหมดกอกใส่กระสอบไป
เขาก็จะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับครับ
โอ้ยมีลูกแพะ
พัดความ กับธีรพัฒน์
เอาอันนี้เราชื่อฟาร์มอะไรเนี่ย
ปทุมยอดกระทิง
ปทุม ไอตัวนี้ตัวผู้ใช่ไหมลุง
ไหน
ไอตัวเขาเนี่ยมีเขาเนี่ยตัวเนี้ยตัวผู้ตัวเมีย่
นี ตัวผู้
ไหน
เนี่ย
ตัวนั้นนะ
ครับ
อ๋อมีไข่อยู่นะ
นั่นเนี่ยมีไข่ ไอ้นี่พ่อนุ่มยังไม่ได้ทับเลยนะ
เหรอ
ครับผมไปซื้อมาเตรียมมาทับไอ้พวกนี้ไง เพราะว่าพอมันผมค่ายไปหมดแล้วเดี๋ยวมันจะมาทับลูกมันอีก
อ๋อกันเลือดชิดป่ะ
ใช่เพราะว่าเราต้องเอาเพราะเอาลูกมันไหวไงลูกมันช่วยเราต้องเอาลูกมันไหว
โอ้ลุงซื้อมาตัวละกี่บาทเนี่ย
ไอ้พ่อแพะตัวเนี้ยมันผมซื้อมาต้องเลยผมซื้อมา4,000แค่นั้นแหละ
เอ๊ะพ่อแพะเนี่ยถ้าแพะสวยๆอย่างเงี้ย ราคามันแพงเหมือนพวกงัวพวกอะไรไหมลุง
ต้อง30,000
อ๋อ
อ่ะ
20-30,000
โอ้
โอ้โห
ก็ผมค่ายของผมใบกันนั้นผมค่ายใบละตัว20,000
ตัวละ20,000
เลือดลอยนะ
มันเป็นยังไงมันถึงได้แพง
มันเป็น พ่อแพะเลือดลอยมันมีใบอ่ะ
พอแพะเลือดร้อยเรามีใบ
มีใบ
อ๋อเรามีใบการันตี
มีใบตุ้น
ใครอ๋อที่ลุงบอกว่าไปอบรมมาเขาออกให้อย่างเงี้ยเหรอ
ผม ครับ ครับ มันมีตุ้นอยู่ข้างบน
ศูนย์
ผมไปสั่งจองมา เพราะแพะสั่งจอง
พอแพะนี่สั่งจองจากศูนย์
ใช่
ศูนย์นี่เขา มีพันธุ์จำหน่ายด้วย
ถ้ามีควันพันจำได้
กระถินนี่เขาแทะ
แทะ
เปลือกอะไม่เหลือเลยไง
ครับ แทะหมดเลยนี่เดี๋ยวแทะหมดเลย
โอ้โห ยอดจริงๆแล้วอย่างผมเคยได้ยินนมแพะนี่มันคนละอันกันไงลุง
อะไร
ไอแพะให้นมกับแพะเลี้ยงเนื้อเนี่ย
มันมีแพะนมก็ต้นแพะนม
เหรอ
ครับ
อ๋อเราเลี้ยงเป็นแพะเนื้อ
ครับนี่มันแพะเนื้อ
มันขวิดไหมเนี่ยลุง
ไม่ผิดไม่ผิด
เหรอ เอ๊ลุง แดงๆมันคืออะไรนั่นนะไอ้ลายแดงๆอะ
อันไหนครับ
เชือกแดงๆนู้นน่ะคืออะไร
อ๋อเชือกคุ้มล้อมแพะครับ
เชือกล้อมแพะ
ครับ
เอ้ามันกลัวเชือกเหรอ
แล้วมันมีลวดอยู่ข้างล่างห้องว่าเชือกไว้ข้างบนมันก็
อ๋อให้มันเห็นสะดุดตา
มันเห็นเชือก มันเห็นมันก็จะไม่ข้าม
อ๋อหมายถึงว่าไอ้ลวดที่เหมือนลวดกันงูนะ
ครับครับครับ
ทำให้มันสะดุดตา
ใช่ นี่ตัวนี้เขา ขายเขา3,000แล้วเนี่ย
ไหน ขายแล้วเงี้ยเนี่ย
น่าเขาโทรมาเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ที่ลุงรับโทรศัพท์มานะ
ครับ
โอ้
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวจะปิดรายการแล้ว
อ่า
สุดท้ายนี้ผมช่องเลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณลุงนะครับ
ครับ
ที่มาให้ความรู้การเลี้ยงแพะนะครับ ใครที่สนใจยังไงก็ติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างที่ผมจะลงไว้ให้นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณลุงมากครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ